สวัสดีครับ พบกับผมเฒ่า บรรเทิงนะครับ กับบทเพลงที่กระผมแต่งเองนะครับ แล้วก็ร้องเองด้วย ช่วยๆ กันฟังหน่อยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอบทเพลงที่มีชื่อว่าสาวน้อยนะครับ เห็นใจพี่ยังสาวน้อย พี่เฝ้าคอยเสน่หา ข่มตาเห็นภาพมายา อยากไปหาทุกนาที เธอที่รัก สวยนักน่ารักจริงนี่ เธอคงจะมีแฟนดีๆ หลายคน อับจนทนสู้เขา อย่างไรเธอไม่เห็นค่า ทุกวันที่ขี่ยามาฮ่า ไม่ฟู่ฟ้าอย่างแลมโบกินี อย่างดีก็แค่นี้เอง หมดแรงจะไปแข่งขัน นับวันเธอเปลี่ยนแปลไป ต้องทำใจ เราคนละชั้น ท้อใจอยู่ไปวันวัน แต่ฉันก็ยังรักเธอ ครับ จบแล้วครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าสาวน้อยนะครับ ถ้าสนใจบทเพลงของเฒ่า บรรเทิงนะครับ ก็กดติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ